สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกๆคนเด้อมื้อนี้ ผ่านแล้วผ่านแล้ว ของวันที่สาม วันที่ยี่สิบเก้า ฮานอยผ่านพ้นไปแล้วแต่ก็บ่แตกมื้อนี้ รับไปพิเศษรับไปเนาะ เฉพาะกิจก็ได้แต่วิ่งวิ่งเก็ตได้ พิเศษรับ จักไปใส่ เป็นน้ำลงวันที่ผิดว่า <laughs> วันที่ ยี่สิบเก้าเป็นวันที่สามสิบ วันนี้ว่าลงผิดดอกมันสับสน ทำหลายอย่างหัวคิดไปหลายอย่างนะคิดเลขนำ บัดนี้ก็ ปกตินี่ เขาเด้อ วิ่งได้เทิงล่างเทิงบนเด้อพี่น้องเด้อ เก้ากับสามได้สอง วิ่งเข่าดูวิ่งเข่าอยู่สอง สองวิ่ง วันนี้ก็ วี ไอ พี ก็ วิ่งได้ตั้งแต่ เก้า ออกเก้าเจ็ดไหมพี่น้อง <laughs> ออกเก้าเจ็ดกับ เจ็ดห้าพลาดไปยังละตัว ให้เก้าหกกับหกห้า ตัวเน้นสำนี้ตัวเน้นเก้าหก ตัวรองหกห้าไปออกเจ็ดห้า กับเก้าเจ็ด เอาบ่เป็นหยังเนาะผิดหวังสำนี้เนาะ ก็สิพ่อได้ค่า พอสู้กันอยู่ที่เนาะค่า ลูกค้าเต่าไปโรงเรียนกันอยู่นะบ่แตกบ่แตกมือนี่แก่มือใหม่เนาะ มื้ออื่นแก่ใหม่วันที่สามสิบวันนี้วันที่สามสิบสิเป็นตัวใดก็เข้ามารับชมรับฟังเด้อ เอฟ ซี ผู้เก่าผู้ใหม่ก็ได้ เอฟ ซี บ่หลายดอกของฮานอย บ่มีพี่น้องหลายปานใด อยากน้อยๆอยู่แต่ว่า ก็บ่หลุดจักเที่ยดอก บ่ขาดหลุดหมดสู่ สู่น้อยดอกแต่ว่าเป็นตัวเล็กก็เข้ามาเบิ่งเด้อเพื่อว่าเป็นการเสียเวลา รับชมต่อได้เลยเนาะวันที่สามสิบ ฮานอยเขียนหัวข้อไว้แล้ว ฮานอยวันที่สามสิบเริ่มแล้วเด้อ เริ่ม เริ่มทำกันแล้วอ้าว เฉพาะกิจ จับคู่เลยบ่ต้องรอแล้ว เสียเวลา เอฟ ซี ถ้าเบิ่ง จับคู่เลยสี่ห้า สี่ห้า แปดห้า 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 สองเก้า สองเก้า เก้าหก เก้าหก เก้าเจ็ด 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 สามเก้า สามเก้า สามหก สามหก วิ่ง วิ่ง สองเก้า สองเก้าวิ่ง สามตัว หนึ่งสองเก้า หนึ่งสองเก้า นี่ก็ตัววิ่ง สองกับเก้า กลมเด่นกับสองเก้า ตัวเด่นสองเก้า ตัวร่อง แปดห้า อืม พิเศษ พิเศษจับคู่ หนึ่งสอง แปดหนึ่ง แปดหนึ่ง หกหนึ่ง หกศูนย์ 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 หกเจ็ด หกเจ็ดแปดหก แปดหก แปดหกหกเก้า หกเก้า วิ่ง สิบสี่เอ้ยเอิ้นหมู่มาเบิ่งหลายๆเด้อ ชั่วโมงบ่ขยับปานใด จะได้ชั่วโมงละบ่ถิ่มกันไปไสดอก สู้อยู่จั่งซี้ละ ยอดไลค์บ่ดีปานใด คนเบิ่งน้อย วิ่ง แปดหนึ่ง รู้จักอยู่คนตั้งบ่หลายบ่ได้แท้ ของ ฮานอย กับของลาวคนบ่หลายคนบ่หลาย แปดหนึ่ง สามตัว ศูนย์ แปดหนึ่ง ตัดไหลบ่มีเลยทั้ง นี่เป็นคนเอาไปกอบน้ำกับบ่จักดอก ผู้เอาไปกอบก็เห็นใจผู้คุณผู้นั่งเขียนให้เด้อ ทั้งนี้ก็ได้ ผู้ไปกอบผู้ไปเข้ากลุ่ม คิดเห็นผู้นั่งกระทำอยู่แน่ ไผสิกอบจังไดก็บอกให้แจ้งมาแน่ ผู้หูจักแล้วบ่เป็นหยังผู้บ่ทันหูจักผู้ อาศัย ลักกอบอย่าเฮ็ดเถาะ ขอนำหลายๆผู้ลักกอบเอา เศร้าซา เห็นใจผู้ผู้ มานั่งทำคลิปให้เห็น ไผกอบก็ได้ ไผกอบคลิปไปก็ได้ไปลงกลุ่ม เอ็ดมินก็คือกันเด้ออย่าไปเข้ากลุ่มนำเขาเจ้าคันเขาเจ้าเอาไปเข้ากลุ่มก็ได้ มันได้เสียเงิน อันมาเบิ่งของปู่นี่บ่ได้เสียเงินนี่นี่ เบิ่งฟรี เขามาเบิ่งของปู่ซะ บ่ได้เอาไปกอบก็เศร้าซะยุติซะ ผู้กอบก็ บ่มีกี่คนดอก ผู้อนุญาตให้ก็มีให้กอบก็มีอยู่ คนเดียวนี่ล่ะสองคนนี่ล่ะประมาณ บ่นั้นบ่แม่น มันนั้นบ่แม่นเด้อ มันอื่นคันกอบคันว่า ลายมือปู่ขุนนั่น มีผู้เดียวกอบได้อนุญาตแล้ว ผู้อื่น คันมีฮอดสามสี่คนนั่น ถือว่าเขาเจ้าลักเอาเด้อ ลักกอบ เอฟ ซี ก็บ่ต้องเข้าไปเบิ่งกลุ่มเขาเจ้าดอกเขาเจ้าบ่เห็นอกเห็นใจปู่ขุนมานั่งเขียนมานั่งทำอยู่ มาเบิ่งนำปู่ขุนนี่ ถ้าเขาเจ้ากอบคันบ่กอบก็แล้วไปคันกอบก็ ถ้าผู้ใดเอาไปเข้ากลุ่ม เป็นของปู่ขุนนั่นคือกอบนั่นล่ะ เพราะว่าปู่ขุน บ่ได้ ลงกติกาว่ากอบกับผู้ใดเอาไปเข้า ในกลุ่ม เก็บเงินเก็บทองปู่ขุนคิด นำพวก เอฟ ซี ผู้บ่มีเงินผู้มีปัจจกปัจจัยหน่อย ก็สิไปเสียราย สี่ร้อยห้าร้อยต่อเดือนต่อกลุ่ม มาเบิ่งนี่บ่ได้เสียเปิดเบิ่งเลย เอาปกติ จับคู่ ผู้ใดเอาไปกอบไป ทำคลิปเอาคลิปไปกอบก็เศร้าซะยุติซะ ให้เลิกแล้วไปซะ สองสาม เขาเจ้าบ่มีเงินก็มีผู้ที่เสียรายเบิ่ง ผู้มีเงินก็มาเบิ่งนำปู่ขุนนี่มันจังบ่ได้เสียเด้อ เอฟ ซี เด้อบอกกันต่อๆกันไป เบิ่งฟรี บ่มีเสียรายเดือน รายกลุ่ม สามศูนย์ สามสี่ เบิ่งกันอิสระภาพ เบิ่งแบบอิสระสามสี่ ศูนย์ห้า สงสัยอยู่ อาจจะมีอยู่ดอก ผู้เอาไปกอบก็ได้ ผู้เฮ็ดแล้วก็เศร้าซะ หยุดกระทำซะ บ่ดีดอก แต่ปู่ขุนเป็นผู้เจ้าของคลิปก็ยังบ่ไปเก็บเงินผู้ใด แล้วแต่เพิ่นสิให้เพิ่นให้ก็เอาเพิ่นบ่ให้ก็บ่เอาบ่เรียกร้อง ผู้ลางคนว่าทำหาเงินการหาเงินปู่ขุนบ่ได้ บ่ได้ร่วมมือเขาเจ้าเด้อ อาจสิมีผู้เอาไป กอบหาเงินนั่นล่ะผู้บ่ได้ ผู้บ่ได้นั่น คือคนว่ามาดอกมีบางคน คอมเมนต์มาว่าหยุดกระทำซะหาเงินมันบ่แม่น ให้เข้าใจอย่าว่าไป จังสั่นมันสิเป็นบาปเป็นกรรมเพราะว่าปู่ขุนบ่ได้เรียกร้องเงินทอง แล้วแต่ เอฟ ซี สิเอาให้บ่ให้ก็บ่เป็นหยังบ่เรียกร้องเงินทองเด้อ มีคนคอมเมนต์ว่า หาเงินแบบนี้ติมันบ่แม่นเด้อบ่ได้หาบ่ได้เฮ็ด อาจสิมีผู้ใดผู้หนึ่ง เอาคลิปของปู่ขุนไปก๊อป ลง ในกลุ่มเก็บเงิน จำได้ว่ามีคนคอมเมนต์ว่าให้ งวดออกเลขสองสองนั่นล่ะ ว่าหยุดทำซะว่านั่นถ้าทำต่อไปมันบ่ได้แม่นมันบ่มีมันบ่เป็นจริง ให้เข้าใจปู่ขุนบ่ได้ไปเรียกร้องเงินผู้ใด ผู้ว่านั่นมากผู้เว้ามาคอมเมนต์มากกะยุติซะ มัน สิเป็นบาปแก่ตัวท่านล่ะเพราะว่าปู่ขุนบ่ได้เอา ปู่ขุนนี่แล้วแต่ผู้สิเห็นใจ เอา ให้ก็เอาบ่ให้ก็บ่เป็นหยังบ่เรียกร้องเด้อ เฮ็ดเป็นสะพานบุญ มีผู้เห็นใจว่าเมื่อยว่าล้าเขาเจ้าก็ให้มาก็เอา เท่านั้นบ่ได้เรียกร้องมีคนว่ายุติซะ เจ้าเฮ็ดหาเงินซะหาเงินทางนี้บ่ไปเฮ็ดแนวใหม่ มีคนว่าอยู่ดิจำได้อยู่ บ่ได้เฮ็ด คือว่ามันบ่เป็นจริง มีคนคอมเมนต์ว่าไปทำอย่างอื่นซะอย่ามาเฮ็ดอันนี้เถอะ บาปแล้วผู้นั้น มาเข้าใจผิด บาปกับตัวท่านเองนั่นล่ะเห็นแล้ว ผู้มาคอมเมนต์แบบนั้นก็บาปเอง ผู้บ่ได้เรียกร้องทรัพย์สินปัจจัยหยัง อาจจะมีผู้เอาไป ออกคลิปหาเงิน แอบแฝงไปเอาไปหาเงินเด้อ ผู้คอมเมนต์มากกะ บ่เป็นหยังดอก โทษมันสำเร็จแล้วถ้าเป็นบาปเป็นกรรมมันก็ไปหาท่านแล้ว วี ไอ พี ครับก็มีจริงท่านก็รับเอาไปเต็มๆเพราะปู่ขุนบ่ได้ เรียกร้อง เงินทองหยัง เฮ็ดให้เป็นสะพานบุญ หนึ่งสอง จับคู่ หนึ่งสองเจ็ดแปด เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด โอ้ ตำกล้อง เก้าเจ็ดแล้วก็ แปดห้า แปดห้า เก้าหก หกหนึ่ง วิ่ง วิ่ง เจ็ดแปด สามตัว ศูนย์เจ็ดแปด ศูนย์ เจ็ดแปด วิ่ง กลุ่มเด่น ตัวสำรอง พารวย พารวย chanel chanel ปู่ขุน ปู่ขุน โทร เอฟ ซี ผู้ใด หูผู้ใดเห็น ผู้ใดได้เสียค่า เขาดูเขาส้มก็โทรมาบอกในเด้อ สามหกศูนย์หกสาม เพราะว่าปู่คุณไม่ได้เรียกร้อง ออกไปซะเขามาเบิ่งส่องของสิบหกพารวยซะ จังบ่ได้เสียเงิน ช่องสิบหกพารวยนี่ให้ก็เอาบ่ให้ก็บ่เรียกร้องหกสาม ศูนย์เก้าหนึ่ง มาซ้ำเติมผู้ใด เจ็ดเจ็ด ห้าแปด อ้าวแคปหน้าจอแคปหน้าจอ อันนี้ของวันที่สามสิบแถมเมื่อวานนี่ลง เอาวันที่ยี่สิบเก้า <laughs> ไปลงสามสิบ เมื่อวานนี่ลงวัน มาลงแล้วมันสับสนคือว่าเราพิมพ์ไปแล้วเนาะ มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งบอกมาว่าวันที่สามวันที่ยี่สิบเก้าอยู่ก็บ่เป็นหยังก็หูกันอยู่เนาะลงไปสองคลิปอยู่ ตามให้อยู่ อ้าวฮานอยวันที่สามสิบเฉพาะกิจมีจังสีเด้อจับคู่ สี่ห้าแปดห้า สองเก้า เก้าหกเก้าเจ็ด สามเก้าสามหกวิ่งสองเก้า สามตัวหนึ่งสองเก้า กลมเด่น กลมเด่นสองเก้า ร่องแปดห้า พิเศษ หนึ่งสองแปดหนึ่งหกหนึ่งหกศูนย์ หกเจ็ดแปดหก หกเก้าวิ่งแปดหนึ่ง สามตัวศูนย์แปดหนึ่ง กลมเด่น แปดหนึ่ง ร่องหกเจ็ด ปกติศูนย์แปด สอง ศูนย์แปดสอง สองสามสามศูนย์สามสี่ศูนย์ห้า หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดวิ่งศูนย์ห้า ตัวร่อง สี่ศูนย์ห้า ไอตัวสามตัวสี่ศูนย์ห้า กลมเด่น ศูนย์ห้าตัวร่องสามศูนย์สามสี่ วี ไอ พี หนึ่งสองเจ็ดแปดเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ด แปดห้าเก้าหก หกหนึ่งวิ่งเจ็ดแปด สามตัวศูนย์เจ็ดแปด กลมเด่น เจ็ดแปดล่องหนึ่งสองเจ็ดศูนย์ จากช่องสิบหกพารวย chanel เด้อบ่ได้เรียกร้องเงินเด้อบ่ได้เอาไปทำ บ่ได้เอาคลิปไปลงกลุ่มเรียก เงินผู้เขามาเบิ่งเด้อผู้ใดเอาเฮ็ดกระทำกระเซ้าซะให้ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนหันมาเบิ่งนำปู่คนนี้ บ่ได้เสียเงิน เบิ่งฟรีสไตล์ สำหรับมื้อนี้ก็มีเพียงเท่านี้ละให้ทุกคู่ทุกคนอยู่ สุขสบายบ่เก็บบ่จน ให้มีเงินใส่กันทุกคู่ทุกคนในครัวเรือนอย่าขัดสนเงินทองเด้อสำหรับมื้อนี้ก็มีเพียงเท่านี้สวัสดี